ป้าก็เดี๋ยวตัดลงช่องไทยก็โอมก็ฝากดูช่องไทยก็โอมด้วยนะทุกคน <laughs> ก็รอให้เอามาซอยซอยผู้เฒ่าค่ายเหงาจักหน่อย
เออ
ซอยผู้เฒ่าค่ายเหงาจักหน่อย ก็ถือว่าต้องบอกยานไว้ก่อนเลย บอกคุณยายานไว้ก่อนเลยว่า อันนี้จะตัดลงคลิปจะตัดลงคลิป ก็ฝากยายานเข้ามาดูและกดไลค์ให้ด้วย เวลามาดูคลิปป้าก็ เอาเป็นว่าแลกเปลี่ยนกันแล้วกัน แต่ของป้าเนี่ย ป้าไม่ได้เข้าไปดูของคุณยายาหรอก อ่า ตอนนี้คนส่งมาให้ดู ก็อาจจะไม่ได้ไปกดไลค์ให้ แต่ว่าเชื่อว่าคุณยายาต้องมาดูป้าแน่เลย แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ป้าด้วย เอาเป็นว่าป้าขอหาหาแสงด้วยสักหน่อยนึงเผื่อเป็นรายได้ <laughs> เผื่อเป็นรายได้นะ รู้สึกว่าเมื่อวานนางจะโมโหมาก <laughs> เมื่อวานนี่แบบโมโหมากจนแบบว่า ต้องทำคลิปฝาก ต้องทำคลิปฝาก เออ ฝากถึงอะไรประมาณนี้ แล้วก็พูดแบบเหน็บเหน็บแรงๆประมาณเนี้ย คือมันเหลืออกเหลือใจหลายเด้บอกยังไม่ได้อะเหลืออกเหลือใจหลาย ก็เลยเน้นๆย้ำๆไป เออ พูดจาไม่น่าฟัง พูดจาไม่น่าฟัง วันนี้ก็ไอมาเขาเรียกว่า หาได้ซึ่งกันและกันก็แล้วกัน เดี๋ยวฝากดูคลิปด้วย เดี๋ยวต่อที่ช่องไทยก็โอมนะ
อยากพลาดเองอ่ะ รีบงับรีบงับอยากพลาดเองช่วยไม่ได้
อ่า รูปหน้าปกสวยได้ว่าสันวะตอนนี้อาจจะสั่นอยู่ <laughs> นอนอยู่ก็เหมือนเข้าทรงวะนอนอยู่คือจังเขาทรงวะแล้วอายุหลายแล้วไหมอายุหลายแล้ว แวะแวะมาแซวๆคนแก่จะได้แบบ มีไอ้ใครพูดคุยด้วยหน่อย อ๋อเขาฟังอยู่ว่าสันว่าว่าไหนนอนวะว่าไหนนอนอยู่อ้าวก็ว่าสันละลูกหลานก็ยอมไปสันละอืม มีอะไรให้ถามก็ถามดูถามดู
อ่ะ
ห้ามพลาด Prime News มาแชร์มุ่นลด
จะพยายามไม่พูดแทรกเวลาเวลาเอ่อเปิดคลิปหรือว่าเปิดเพลงเนี่ยจะพยายามไม่พูดแทรกเอ่อเพราะว่าเวลาฟังพ่อใหญ่พ่อใหญ่เอ่อนิรนามเขาเปิดคลิปแล้วพูดแทรกเนี่ย เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ยานแพ้แบบหมดสภาพอะเออพลาดเองอ่ะเออช่วยไม่ได้อะพลาดเอง เห็นเขาอันนั้นนิดๆหน่อยๆไม่ได้เช็ค ข้อมูลข้อมูลเลย รีบแชร์ อืม รีบแชร์ รีบ รีบแชร์ รีบด่า อืม มามายายจ๋ายายก็กินกับผมไม่ได้หรอกมันเผ็ด ไม่ชวนอ่ะ ยี่สิบสอง อ่า วันนี้ใช่ยี่สิบสองนะยี่สิบสองนะ ไม่เป็นไรถ้าไม่มีงานให้ทำเดี๋ยวตาพลลื้อ <laughs> นะ ถ้าไม่มีงานให้ทำเดี๋ยวตาพลลื้อ ตาพลลื้อทำใหม่ <laughs> จันเพชรสวัสดีครับ เหลือติดกระจก อ่างล้างมือต้นไม้ประดับและทาสีรอบนอก นั่นไง เยอะแยะ เออ เยอะแยะเลยนี่นะงานจิ๊บจิ๊บยิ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 บอย่างเงี้ยมันใช้เวลานานมากเลยนะ งานตกแต่งเนี่ย มันใช้เวลานานมาก เออต้องเล็งซ้ายเล็งขวาต้องนู่นนี่น่าคิด เออต้องคิดเยอะ เห็นรูปโคตรคิดถึงนักพัฒนาครับแอดอ๋อ ใจเย็นเดี๋ยวก็ได้เจอแล้วครับ
คิดตัวหลายกว่ากัน
อืม
และจะเชื่อฟังมากกว่ากัน เออตื่นมานอนอยู่ก็ให้สะดุ้ง
อืม
นอนอยู่ก็ให้สะดุ้งนะวันนี้ตอนนี้คุณกำลังหลับอยู่ <laughs> นอนอยู่ก็ให้สะดุ้งเหมือนเหมือนไฟฟ้ากระตุกตูดอะ เออ ถ้ากำลังฝันอยู่นะถ้าถ้ากำลังฝันอยู่ ก็ให้ไอ้เรื่องพวกนี้เข้าไปอยู่ในความฝันของนางซะ
อืม
เออ ให้ ให้มันอยู่ในความฝัน แม้ใช่ไหม ใช้ใช้ความเป็นเอ่อ คนเกิดก่อนใช้ความเป็นคนเกิดก่อนเนี่ย คิดเพราะว่าเห็นพูดบ่อยเว้าดูดู ย้ำแต่ตรงนี้แหละ ยังมีอีกหลายๆอันที่แบบเออคุณย้ำแล้วแบบ มาว่าเดี๋ยวบอกจักเทือนะ เดี๋ยวย้ำให้ ว่าอันไหนมันมีเปอร์เซ็นต์แบบเป็นไปได้มากกว่ากันอืม ฮะ อ๋อต่อคอนเทนต์ให้นายอีกแหละเออป้าก็เดี๋ยวตัดลงช่องไทยก็โอมก็ฝากดูช่องไทยก็โอมด้วยนะทุกคน <laughs> ก็รอให้เอามาซอยซอยผู้เฒ่าค่ายเหงาจักหน่อย
เออ
ซอยผู้เฒ่าค่ายเหงาจักหน่อย ก็ถือว่า ต้องบอกยานไว้ก่อนเลย บอกคุณยายานไว้ก่อนเลยว่า อันนี้จะตัดลงคลิป จะตัดลงคลิป ก็ฝากยายานเข้ามาดูและกดไลค์ให้ด้วย เวลามาดูคลิปป้าก็ เอาเป็นว่าแลกเปลี่ยนกันแล้วกัน แต่ของป้าเนี่ย ป้าไม่ได้เข้าไปดูของคุณยายาหรอก อ่า ตอนนี้คนส่งมาให้ดู ก็อาจจะไม่ได้ไปกดไลค์ให้ แต่ว่าเชื่อว่าคุณยายาต้องมาดูป้าแน่เลย แล้วก็ ฝากกดไลค์ให้ป้าด้วย เอาเป็นว่า ป้าขอหา หาแสงด้วยสักหน่อยนึงเผื่อเป็นรายได้ <laughs> เผื่อเป็นรายได้นะ รู้สึกว่าเมื่อวานนางจะโมโหมาก <laughs> เมื่อวานนี่แบบโมโหมากจนแบบว่า ต้องทำคลิปฝาก ต้องทำคลิปฝาก เออ ฝากถึงอะไรประมาณนี้ แล้วก็พูดแบบ เหน็บเหน็บแรงแรงประมาณเนี้ย คือมันเหลืออกเหลือใจหลายเด้บอกยังไม่ได้อะเหลืออกเหลือใจหลาย ก็เลยเน้นๆย้ำๆไป เออ พูดจาไม่น่าฟัง พูดจาไม่น่าฟัง วันนี้ก็ ไอ มา เขาเรียกว่า หาได้ซึ่งกันและกันก็แล้วกัน เดี๋ยวฝากดูคลิปด้วย เดี๋ยวต่อที่ช่องไทยก็โอม นะ
อยากพลาดเองอ่ะ รีบงับรีบงับอยากพลาดเองช่วยไม่ได้
อ่า รูปหน้าปกสวยได้ว่าสันวะ ตอนนี้อาจจะสั่นอยู่ <laughs> นอนอยู่ก็เหมือนเข้าทรงวะ นอนอยู่คือจังเข้าทรงวะแล้วอายุหลายแล้วไหมอายุหลายแล้ว แวะแวะมาแซวๆคนแก่จะได้แบบ มี ไอ้ใครพูดคุยด้วยหน่อย อ๋อเขาฟังอยู่สันวะว่าไหนนอนวะ ว่าไหนนอนอยู่ อ้าวก็ว่าสันละลูกหลานก็หยอกไปสันละอืม มีอะไรให้ถามก็ถามดูถามดู
อ่ะ กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการครับ ผมอ่ะ